พาไปแลกข่าวเหตุการณ์กันมั่งค่ะพี่ยิ่งออมข่าวดังที่ว่าเกิดขึ้นแรกเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะตอนนี้ที่มีการยิงผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอกาญจนดิษฐ์เข้าปิดคดีเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมก็ทางเจ้าหน้าที่ค่ะส้นที่กำลังรวบมือยิงผู้ใหญ่แกนพร้อมพวกนะคะหนึ่งในทีมสังหารเห็นไม้จับถึงกับเป็นลมเลยค่ะแทบสุดต้องใช้ยาดมช่วยเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ดมหญ้านะเห็นอืม
อันนี้ค่ะจากกรณีนายปวริศกลับวิหกหรือผู้ใหญ่แก่อายุ 35 ปีค่ะถูกคนร้ายลอบยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองยาวขนาดหนังอยู่ที่ศาลาหลังบ้านตัวเองนี่แหละค่ะที่ตำบลกรูดอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะกับผู้ช่วยและก็เพื่อนบ้านรวมทั้งหมด
อืม
7 คนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีต่อไปค่ะเมื่อคืนวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและก็เมื่อวันที่
อืม
14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เชิญตัวทั้ง
ค่ะ
6 คนที่อยู่รวมวงนี้แหละและก็บุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายอีก
อืม
3 คนไปตรวจเก็บ DNA ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั่นค่ะล่าสุดเรียกว่าค่ะตอน 6 โมงเช้านะคะพันตำรวจเอกพิษณุพวงพร้อมค่ะรองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
8 พร้อมเจ้าหน้าที่ไล่ภาคส่วนเลยค่ะกว่า 100 ราย
อืม
ก็ได้รวมนะคะเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นและก็จับกุมตามหมายจับของศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะโดยจับกุมนะคะจับกุมได้ก็คือนายอุบลหรือเชาซ่อมแก้วค่ะอายุ 60 ปีเป็นชาวตำบลกรูดอำเภอกาญจนดิษฐ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็นายชัยวัฒน์หรือว่าบังตูจำปาดะอายุ 51 ปีค่ะ เป็นชาวตำบลบางหินอำเภอกะเปอจังหวัดระนองเนาะ
รับเหมาก่อสร้างนะ อืม อืม
ก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกันค่ะ ให้ข้อห้านะคะว่ารวมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อนแล้ว
แล้วทีนี้น้องริบบิ้นพอไปถึงค่ะก็ได้มีการตรวจค้นเป้าหมายอีกหลายจุดโดยสามารถที่จะยึดของกลางเป็นอาวุธปืนลูกซองยาวซ่องกระบอกค่ะโอ้นี่ที่เราเห็นอะไรน้องริบบิ้นนะแล้วก็มีปืนพกสั้นซ่องกระบอกปืนยาวขนาดเล็กจุดซ่องซ่องอีกหนึ่งบอกกันค่ะอันนี้พบไออาวุธทั้งแมตนี้ที่บ้านของนายซักชัยสู่ชูแซงสิริค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่8ตำบลกรูดอำเภอการดิษจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็นำตรวจสอบกันไปในโซนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามตรวจสอบอยู่ค่ะโดยทางด้านของรองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค8เนี่ยค่ะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าในเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหายังไม่ยอมรับนะยังให้การปฏิเสธค่ะแต่ว่าจากแนวทางการสืบสวนสอบสวนและก็ข้ออนุมัติหมายจับเนี่ยมีหลักฐานที่แน่นหน้าพอสมควรค่ะส่วนสาเหตุในการก่อเรื่องนี้นะเบื้องต้นก็มาจากที่ว่า
ค่ะ กะลุยเม็ด ค่ะ อืม อืม
คนยิงเนี่ยเห็นเขาว่านะชื่นชอบค่ะแล้วก็ขอบห้าอยู่กับเพื่อนเศร้าข้องผู้ตายแต่ว่าผู้ตายนี่ไม่เห็นด้วยมีการคัดคอคัดขว้างไม่ให้ขอบแต่ต้องบอกก่อนว่าผู้ตายกับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นในเชิงชู้สาวอะไรพันๆนันนะ
ค่ะ อ่า อืม อืม ค่ะ อ่า
แต่ว่าทางนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะว่าจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของธุรกิจไม้หรือว่าเรื่องอื่นๆไม้ค่ะแต่ถ้าหากว่าการสอบสวนแล้วพบว่ายังมีใครที่ว่ารวมก่อเหตุเพิ่มเติมอีกเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะได้มีการข้ออนุมัติไม่จับเพิ่มเติมต่อไปนั่นเองนะคะ
อืม อ่า ค่ะก็ถือว่าคดีนี้ตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ใช้เวลาเกือบเดือนว่าๆนะก็สามารถปิดคดีนี้ได้แต่ผันปลื้อแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงต้องสอบสวนต่อไปนะ
อืม ค่ะ ใช่แล้วนะ
ค่ะ